แว่นกันแดดรุ่นนี้เป็นแว่นที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของ Ray-Ban ที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ด้วยดีไซน์สุดคลาสสิกสไตล์เรโทรทรงกลมที่ดูดีไม่เหมือนใครสามารถจับคู่กับเสื้อผ้าได้หลากสไตล์ เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้แก่คุณ รุ่นนี้ใช้เลนส์กรีนคลาสสิกที่มีความเข้มระดับปานกลางอยู่ที่ สาม เอ็น จึงดูเหมือนเป็นเลนส์สีดำสามารถดูดซับแสงได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมป้องกันรังสี ยู วี และแสงสีฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพที่ได้จะมีความสบายตามองเห็นได้ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน หากคุณเป็นสาวก Ray-Ban ตัวจริงต้องบอกว่าห้ามพลาดรุ่นนี้เด็ดขาดค่ะ อีกหนึ่งแว่นตาทรงเหลี่ยมที่เราอยากแนะนำสำหรับสาวรูปหน้ากลม แว่นรุ่นนี้ใช้เลนส์ที่ช่วยถนอมสายตาอย่างเลนส์โพลาไรซ์พร้อมทั้งยังมีคุณสมบัติปรับความมืดและความสว่างโดยอัตโนมัติ สามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนไม่บิดเบือนตัวกรอบแว่นผลิตจากพลาสติกอะเซเตตและไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบา แต่ทนต่อการกระแทกและรอยขีดข่วน ใส่แล้วไม่รู้สึกปวดขมับและถึงแม้จะใส่เป็นเวลานานก็ไม่เป็นรอยบริเวณสันจมูกอีกด้วย เหมาะกับคนที่ต้องสวมแว่นกันแดดเป็นเวลานานเมื่ออยู่นอกบ้านนั่นเองค่ะ แม้ว่าชื่อรุ่นจะมีคำว่าบอยแถมยังได้คุณหลวงหรือเป๊กผลิตโชคมาเป็นพรีเซนเตอร์จนชวนให้รู้สึกว่าเป็นแว่นสำหรับผู้ชาย แต่ที่จริงแล้วผู้หญิงก็สามารถใส่ได้ แถมคนที่กดสั่งซื้อส่วนมากยังเป็นสาวๆด้วยนะคะ โดยกรอบแว่นรุ่นนี้จะมีให้เลือกสองรูปแบบ คือแบบโลหะที่ทำจากสแตนเลสสตีลคุณภาพดี ส่วนแบบพลาสติกก็จะทำจากอะเซเตตวัสดุยอดฮิตสำหรับการทำกรอบแว่น คุณจึงสามารถเลือกได้อย่างอิสระ เพราะสวยสะดุดตาทุกแบบแถมยังมีให้เลือกหลายสีและมี ยู วี สี่ร้อย อีกด้วยใครที่ชอบความเก๋ไก๋ไม่ควรพลาดค่ะ หากพูดถึงแว่นตากันแดดแล้วคงจะพลาดแบรนด์นี้ไปไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะเป็นแบรนด์ดังในตำนานที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมตลอดกาล โดยกรอบแว่นรุ่นนี้ผลิตจากอะเซเตตคุณภาพสูงที่มีความทนทานกว่ารุ่นอื่นๆ มีดีไซน์เรียบหรูโฉบเฉี่ยวแม้จะเป็นผู้หญิงใส่ก็ให้ลุคที่ดูเท่ ขาแว่นทรงสปอร์ตโดดเด่นไม่เหมือนใคร ส่วนเรื่องคุณภาพของเลนส์นั้นสามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งยังป้องกันแสงสีฟ้าพร้อมตัดแสงสะท้อนด้วยเลนส์โพลาไรซ์คุณภาพดี เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นที่สาวๆควรมีไว้ครอบครองค่ะ ใครที่เน้นทั้งในด้านของหน้าตาและการใช้งานแล้วล่ะก็แว่นกันแดดจากแบรนด์ เอ็ก เอ ดับเบิลยู เค อี อาร์ เอส รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนด้วยวัสดุอะเซเตตของตัวแว่นพร้อมลวดลายเป็นเอกลักษณ์ทำให้ดีไซน์ที่ได้สวยล้ำในกลิ่นไอสไตล์วินเทจ สีของเลนส์เป็นสีน้ำตาล ได้แสง ยู วี สี่ร้อย ได้แต่เมื่อสวมใส่ดูแล้วสีของเลนส์จะขับเน้นสีผิวให้ดูผ่องพร้อมไล่สีสวยงาม นอกจากนี้ยังสวมใส่สบายและกระชับใบหน้ามากๆ เหมาะสำหรับการสวมแบบ Everyday Look ที่สุดค่ะ สาวๆ คนไหนที่อยากได้แว่นตาสีสดใสกรอบไม่หนามากแว่นกันแดดรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ โดยแว่นตาจากแบรนด์นี้ผ่านการเคลือบสารกันรังสี ยู วี ทุกรุ่นคุณจึงมั่นใจในประสิทธิภาพการกันแดดได้เลย ทั้งยังใช้เลนส์โพลาไรซ์สีฟ้าแบบไล่สีที่สามารถตัดแสงได้ดีปรับแสงได้อัตโนมัติในเวลากลางวันและกลางคืน ทำให้รู้สึกสบายตามากขึ้นแม้จะอยู่ในพื้นที่แดดจ้าหรือฟ้ามืดค่ะ กรอบแว่นผลิตจากพลาสติกและโลหะเกรดเยี่ยม มีความทนทานและน้ำหนักเบา กรอบสีใสมีลวดลายตกแต่งที่ขอบแว่นเล็กน้อยเพื่อความสวยงามค่ะ สำหรับแบรนด์โพลารอยด์นั้นทางแบรนด์ได้เคลมมาว่าเป็นแบรนด์แรกที่คิดค้นเลนส์ตัดแสงขึ้นมา แถมยังพัฒนาต่อเรื่อยๆ จนในตอนนี้เลนส์ของแว่นกันแดดมีความสามารถในการช่วยให้คุณมองภาพได้อย่างสบายตามากยิ่งขึ้นแล้ว เราจึงมั่นใจได้ถึงคุณภาพและประสิทธิภาพของแว่นตารุ่นนี้จริงๆค่ะ ในด้านของรูปทรงจะเป็นแบบฟูลบวยหรือฟูลวิวแถมยังมีให้เลือกหลากหลายสีสันตามความชอบ จะใส่เพื่อแฟชั่นหรือใส่ไปเผชิญกับแดดลุยๆก็รับรองได้เลยว่าเอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะ มิลาโนเป็นแบรนด์น้องใหม่จากอิตาลีที่กำลังได้รับความนิยมค่ะ สำหรับแว่นตากันแดดรุ่นนี้จะเป็นทรงไพลอตหรือทรงนักบินที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ให้ลุคที่ดูเท่และคลาสสิก เหมาะสำหรับคนที่มีรูปหน้าเหลี่ยม ซึ่งทรงของแว่นจะช่วยพรางมิติหรือเหลี่ยมมุมของใบหน้าได้ แว่นรุ่นนี้ผลิตจากนิกเกลซิลเวอร์ที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงทนทาน นอกจากนี้ยังมีเลนส์หลายสีให้เลือกตามความชอบอีกด้วย แต่ถ้าหากคุณอยากได้เลนส์ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดดสูงสุดขอแนะนำเลนส์สีเทาเลยค่ะ แว่นกันแดดสำหรับผู้หญิงรุ่นนี้ ถูกออกแบบและพัฒนามาอย่างพิถีพิถัน ด้วยการดีไซน์รูปทรงให้มีความสวยงามจนใช้เป็นแว่นตาสำหรับแฟชั่นได้ มีความแข็งแรงและทนทานเป็นเลิศแต่น้ำหนักเบา แถมยังสามารถกรองแสงได้ในระดับ ยู วี สี่ร้อย ทำให้คุณสามารถสวมใส่ได้ในทุกโอกาสและในทุกกิจกรรม ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องแสงจ้าที่ทำให้แสบตาอีกต่อไป เพราะเมื่อสวมใส่แล้วแว่นจะช่วยกรองแสงและปรับสายตาของเราให้มองเห็นสีที่แท้จริงของทิวทัศน์ทัศนียภาพรอบด้านจึงดูสวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับแว่นตากันแดดทรงเรโทรที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้มากกว่า แต่จริงๆก็มีแว่นตาอีกหลากหลายทรงที่ออกมาเอาใจสาวๆด้วยนะคะ อย่างเช่นแว่นกันแดดทรงกลมเลนส์สีชมพูรุ่นนี้ ที่คงความคลาสสิกเอาไว้เป็นรูปทรงที่กำลังได้รับความนิยม แถมยังใช้เลนส์คาลไซต์คุณภาพดีจากประเทศเยอรมนีให้ความคมชัดพร้อมสีชมพูที่ช่วยให้ใบหน้าของคุณดูสดใสมากยิ่งขึ้น ทั้งยังสามารถป้องกันรังสี ยู วี ที่เป็นอันตรายต่อดวงตาได้ เหมาะสำหรับใส่ไปเที่ยวและจับคู่กับเสื้อผ้าตัวโปรดมากๆค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด